สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ มาพบกับนนนี่อีกแล้วนะคะ ในช่วง งานกินงานถ่ายนะคะ วันนี้นนนี่ก็นำเสนอเมนูเด็ดๆนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าแกงใต้นะคะ นี่ขนมจีนน้ำยาป่าแกงใต้ ชมแบบ เป็นน้ำยาขมิ้นนะคะ พอกินแล้วก็จะได้ความหอมของ นี่ค่ะ ตอนนี้ใส่ผักมาแล้วนะคะ ตอนนี้ชอบกินผักมากเลย เอาให้ร้านเขาเจ๊งเลยนะคะ นะคะ ขนมจีนเน้นๆเนาะ แซ่บมากเลยค่ะ ถึงเครื่องถึง ขิงจริงๆค่ะ อร่อยมาก
น้ำหก
นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ กินให้อร่อยต้องกินกับผักนะคะ นี่เนาะ นี่กินกับผักนะคะ แบบโหระพา โอเคค่ะงั้นไปแล้วค่ะเพื่อน Socialcam เผ็ดจนเหงื่อออกเลย ค่ะ นะไปแล้วนะเพื่อน Socialcam พบกับนนใหม่ในคลิปหน้านะคะ เรื่อง งานกินงานถ่ายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ